เรื่องก็มีอยู่ว่า โรงยิมในมหาลัย มีนักบาสคนหนึ่ง โดนโค้ชสั่งทำโทษเพราะเล่นไม่ดี แต่ด้วยโรคประจำตัว ทำให้หลังจากนั้น เว้ย มันก็หัวใจวายตาย
เฮ้ยมันจริงเหรอวะเขาว่ามันล้มหัวพลิกขาฟาดพื้นตายไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยพี่ หัวพลิกขาฟาดพื้นคืออะไรวะ มันมีจริงที่ไหนล่ะพี่ ดูปากผมนะพี่ ไม่มี ผี
มึงไม่มันถ้ามันไม่มาเปิดแบบนี้คือจะว่ามันมีปัญหาในส่วนของระบบของลิฟต์
นั่นใช้เวลามาหลักการไหม
ไปไหนกันวะ ไอ้เชี่ย ไม่เรียกกูเลย
ไปเอามาจากไหนวะ เลอะเทอะ
สามพยางค์เว้ย